สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพา FC มาไกลฮอดทางบุรีรัมย์ครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกครับพี่น้อง อยากพา FC ทุกท่านนะครับผมมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง มื้อนี้เจ้าของคอกเพิ่นนะครับ ทางอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นว่ามีงัวอยากเปิดราคาหน้าคอก เป็นลูกคอกเลี้ยงเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคอก ก็เป็นคอกบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องนะครับผม ก็มื้อนี้ก็เลยพา FC ทางบุรีรัมย์ทางโซนใกล้เคียง สำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง ฝากติดตามในคลิปนี้ด้วยครับพี่น้อง หรือผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากจะได้เพิ่นก็อาจจะหารถไปส่งให้ได้ ถือว่าเป็นราคาคนเลี้ยงเปิดเองหน้าคอกหน้าฟาร์ม ถูกใจแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวทักทายไปจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับพี่
ครับ ธินกรนะครับ ชื่อธินกร ธินกรฟาร์มครับผม
ธินกรฟาร์มนะครับ อยู่บ้านไหนก็ครับ
อยู่บ้านม่วงใต้ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม เบอร์โทรของคุณพี่ธินกรฝากไว้จักหน่อยนะครับ
0806031963 ครับ
080
603
603
1963 ครับ
1963 นะครับพี่น้องนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ป่ะครับ
แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ
แอดไลน์เป็นเบอร์เดียวกันครับพี่น้อง เฟซบุ๊กมีป่ะครับ
เฟซบุ๊กธินกรแดนมหาสารคามครับ
ธินกรแดนมหาสารคาม
ครับผม
นะครับผม เอานะครับ ทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มีจักตัวให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะมื้อนี้
มื้อนี้มีงัวอยู่หกตัวครับ แม่ลูกคู่หนึ่งแล้วก็เป็นแม่สาวแม่ท้อง
ครับผม
แม่สาวนี่สามตัวครับ สีแดง แล้วก็มีควายตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม มีควายอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับ เปิดหัวมาเบิ่งเอาแม่ใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
เอาแม่ใหญ่เลยครับ
เอาแม่ที่แรกนะครับ ร้อยเท่าใดครับ ส่วนสูงแม่ที่แรก
สูงร้อย ว่ามัน 155 ขึ้นอยู่ครับ วัด
155 บวกนะครับ
ครับผม
ติดท้องไปครับแม่นี่
มานี่ท้อง 2 เดือน รับประกันท้องครับนี่
ท้อง 2 เดือนประกันท้อง กับพ่อใดครับ ผสมอยู่ไว้ตอนนี้
เดอะฮักครับ เดอะฮัก พ่อเดอะฮัก ครับผม
ใบหลอดจะน้อยนะครับ เอาเดอะฮักของ JK 104 เด้อพี่น้อง เป็นพันธุกรรมของวินเชสเตอร์แมกนัม 99 นะครับ ผสมวันที่ 4 มิถุนา 65 เอาตัวนี้ประกันท้องให้ได้เนาะ
ครับ ประกันท้องได้ครับ ตัวนี้
ประกันติดท้องให้เด้อครับพี่น้อง แม่นี่นะครับ
เบิ่ง
เบิ่งทางถ่ายจักหน่อยนะครับ เป็นเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่ขาวนะครับ
จับดีครับ
155 บวกนะครับ เอาชีดลางก็จับงามดีนะครับ เอายืนยกหลายปานใดครับแม่ที่แรกเปิดไว้
แม่ที่แรกเปิดไว้ 55 ครับ
50,000 กับอีก 5,000 ประกันติดท้องนะครับพี่น้อง
ครับ
กับเดอะฮักนะครับ สายวินเชสเตอร์นะครับ ใบหลอดมีให้ครบนะครับ เป็นท้องที่สองในท้องเนาะ
ท้องที่สองในท้องครับผม
ท้องที่สองในท้อง บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะครับเนาะแม่นี่
บ่ครับ รับประกันตำหนิครับตัวนี้
รับประกันบ่มีตำหนิ คันพี่น้องมักนำนะครับ มีรถไปส่งให้ได้บ่ หารถให้ได้บ่
ได้ครับ ได้ครับ
หารถให้ได้เด้อครับพี่น้อง บ่ต้องกังวล อยู่ไกลๆ สำหรับผู้อยากจะได้งัวท้องนะครับ ประกันท้องให้ครับพี่น้อง แม่นี่ 155 บวกนะครับ ต่อไปเป็นแม่ที่สองนะครับ เป็นงัวแม่สาว
เป็นแม่สาวครับ
เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ อายุจักเดือนแล้วแม่สาวตัวนี้
ตัวนี้ 18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับพี่น้อง แม่สาวตัวนี้อายุ 18 เดือนนะครับ ส่วนสูงแม่นี่วัดได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
140 139 40 เนี่ยครับแม่นี่ครับ
นะครับผม 40 บวกนะครับ สีแดงโบดนะครับพี่น้องนะครับ สีแดงโบดเป็นนะครับ โบดเข้มขอบหูนะครับ คลิปดีนะครับ พัวหางก็ลามดีครับพี่น้อง หางลามดี เครื่องดำ เป็นแม่สาวใกล้พ่อผสมเลยเด้อครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจอยากจะได้นำเพิ่นไปเลี้ยง บ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่เนาะ
บ่ครับ รับประกันตำหนิกันครับตัวนี้ครับ
เอานะครับ ได้น้ำเลี้ยงดีจักหน่อยพี่น้อง เนื้อหนังมาแน่นอนนะครับ บ่ต้องกังวลนะครับผม เอาแม่ที่สองนะครับ เอาเปิดไว้หลายปานใดครับ แม่ที่สองบาดนี้
แม่ที่สองเปิดไว้ 49,000 ครับ
40,000 กับอีก 9,000 บาท ราคาฮ้องต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้
เอาตัวนี้ก็ใกล้ที่พ่อผสมแล้วล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับผู้หาแม่สาวนะครับ คลิปหูดำโบดนะครับ ขอบใบหูนะครับ กำไลขาดำนะครับผม ส่วนสูง 140 บวกนะครับ 49,000 นะครับ ราคาฮ้องต่อรองได้เด้วยครับพี่น้อง แม่นี่ แม่ที่สอง ต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่ลูกครับ เอาลูก
เอานะครับ แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวไล่ลูกตัวผู้มาให้ได้ครับผม เอาเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นไล่ลูกตัวผู้มาให้นะครับ
เอาอยู่ไหม
เอาสำหรับผู้กำลังหาแม่ลูกไปเลี้ยงครับพี่น้อง ก็ถือว่า
แม่นี่ก็สูง 140 บวก 41 40
มีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
แม่นี่ลูกสองครับนี่ครับ มันเป็นงัวดอเขาครับ เขามันดอครับ เขามันอยากเลี้ยงเขา
ลูกที่สองครับพี่น้อง เป็นลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับ 140 บวกเด้อพี่น้อง ส่วนสูง อันนี้ลูกชายเพิ่น
ลูกยังอยู่นี่ หัวโล้น ลูกแรกกับหัวโล้นครับตัวเนี้ย
อันนี้ตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกชายเพิ่นทับอีกไป
ยังครับ ยังครับ
ว่าได้ทับเนาะ
ลูกเพิ่งได้ 2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบตัวทางท้ายจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้แม่นี่ก็บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับ
กันตำหนิครับตัวนี้ครับ
สนใจนะครับ อยากจะได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ เอาลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ ลูกตัวผู้ ลูกประมาณจักเดือนแล้วครับ
ลูกของมัน 2 เดือน 3 เดือนแล้วครับ ลูกมัน
2 ถึง 3 เดือนนี่เนาะครับเนาะ ลูกประมาณ 2 ถึง 3 เดือน เปิดไว้หลายปานใดครับคู่นี้
เปิดไว้ 50 ครับ แม่ลูกคู่นี้
แม่ลูกเปิดไว้ 50,000 เด้อครับพี่น้องนะครับ กะลูกกะสิมีแผลตุ่มเคยเป็นลัมปีแต่ก็หายไปแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ หายแล้วครับ เรียบ
หายเรียบร้อย เป็นลูกตัวผู้นะครับ เอา 50,000 ถ้วนเนาะครับเนาะ
50,000 ถ้วนครับ
เอาถือว่าเป็นราคาที่พอฟังครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า
ราคาเกษตรกร เพราะเพิ่นจับได้
เกษตรกรนะครับ เจ้าของผู้เลี้ยงเพิ่นเปิดเองครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ที่ความพอใจ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นก็ต้นทุนมันก็บ่ได้มีหยังหลาย มีแต่แฮงที่ลงไปนะครับ ก็บ่แม่นว่าไปหยิบไปจับมาจากหม่องอื่น ก็ถือว่าราคานะครับ อยู่ที่ว่าเพิ่นเปิดได้ เพิ่นก็เปิดให้พี่ให้น้องเฮาได้แบ่งไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกราคา 50,000 แม่สูงอยู่ตั้ง 140 เด้อครับพี่น้อง ได้ลูกตัวผู้เนาะนะครับ ต่อไปมีอีกสองสาวนะครับเนาะ
มีสองสาวครับ
สองสาวอยู่ในคอกครับพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวให้เพิ่นจูงออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอยู่ทางพี้นะครับ แสงดีๆจักหน่อยนะครับ เอาเป็นงัวแม่สาวเด้อครับพี่น้องนะครับ
อา
ยุก็อยู่ราวๆประมาณ 10 กว่าเดือนนะครับ 10 กว่าเดือนนะครับ แม่ที่แรกมีแผลเคยเป็นลัมปีก่อนนะครับ เอาไล่ไปทางพี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมยืนทางพี้ครับพี่น้อง จะได้บ่ย้อนแสงนะครับ อายุประมาณจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ 15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งรอบตัวมันจักหน่อยนะครับผม แม่นี่ 15 เดือนนะครับผม เป็นลูกผสมบรามันนะครับ อายุ 15 เดือน ส่วนสูงอยู่ประมาณ 130 บวกนะครับเนาะ
130 บวกครับตัวนี้
30 บวกนะครับผม อายุประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หนาดีครับพี่น้อง แข้งขาก็ดีนะครับ บ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีครับ มีแต่ฮอยที่เห็นนี่แหละครับ ฮอยนี่เล็กๆน้อยๆ บ่ได้ฮอย
เอานะครับ มีแผลเคยเป็น lumpy skin ครับพี่น้องนะครับ เคยเป็น lumpy skin หลายปานใดครับแม่สาวตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 34,000 ครับ
30,000 กับอีก 4,000 ครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวเด้อครับพี่น้องนะครับ มีเพียงแผลเคยเป็น lumpy skin แต่ก็ต่อรองได้อยู่ครับพี่น้อง ราคานี้นะครับ อีกแม่หนึ่งก็เป็นแดงโบดนะครับเนาะ ตัวนี้ก็โบดคือกันนะครับ แม่นี่เป็นแม่สาว
แม่สาว
ประมาณจักเดือนฮะ
ประมาณ 15 16 เดือนเท่าๆ กันครับ
15 ถึง 16 เดือนนะครับ แม่นี่ก็เกือบ 140 นะครับ 35 บวกนะครับ ส่วนสูงนะครับ ถือโบดดีครับพี่น้อง แม่นี่ ราคาแม่นี่หลายปานใดครับ
มีราคากับ 34,000 เท่ากันครับ
34,000 ทอกันเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ราคาฮ้องก็มาต่อรองนำเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับ หรือเหมานำเพิ่นไปเบิดเลยก็ได้นะครับ สำหรับผู้กำลังอยากจะได้งัวไปเลี้ยง ราคานี่ก็ถือว่าหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องนะครับ ยังต่อรองได้อีกนะครับผม ท้ายคลิปเพิ่นว่ามีควายอยู่ตัวหนึ่ง สำหรับผู้อยากจะเอาควายไปเลี้ยง นี่ว่าเอาไปฟูมฟักเอาครับพี่น้อง ก็ผมเบิ่งแล้วก็สิส่งขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับผมแต่คันผู้อยากจะได้ไปเลี้ยงนำเพิ่น
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งควายครับพี่น้อง ก็เป็นบ้านเฮาก็สิไปเอิ้นควายบ้านๆ เฮานี่เนาะ แม่น เป็นควายบ้านๆ บ่ได้สูงใหญ่ครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 120 บวกนะครับผม 125 บวกนะครับ น่าจะมีลูกมาแล้วโดยประมาณก็ประมาณสามโตนะครับเนาะ
ในท้องสิมีเด้ ก็บ่แน่ใจตัวนี้ครับ
อันนี้ก็ต้องจังหวะจังตรวจเบิ่งเนาะ
ต้องตรวจเบิ่งครับ
เอา นะครับผม มีลูกมาแล้วประมาณสามโตนะครับ เพิ่นว่าโตสี่อาจอยู่ในท้องนี่แหละพี่น้อง ก็ราคาก็อาจจะบ่แรงนะครับ
บ่แรงผมครับ ประมาณหัวอยู่ 24,500 ครับ
24,000 ครับพี่น้อง 24,000 ได้อพี่น้องนะครับ เอาไปเลี้ยงเอานะครับ เป็นควายบ้านๆ เฮาพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้อยากจะเลี้ยงควายราคานี่ก็ถือเป็นราคาฮ้องยังต่อรองอีกเนาะ
ครับ
มีอยู่นะครับหนึ่งตัวครับพี่น้อง ราคาควายนะครับ สำหรับผู้สนใจนะครับผม ก็มาเยี่ยมมาชมได้ อยู่บ้านไหนก็ครับ คอกงัว
อยู่บ้านม่วงใต้ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม โทรมาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
0806031963 ครับ
ครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับเนาะ
แอดไลน์เบอร์นี้ครับ
เอา หรือเอามักแม่ลูกมักแม่สาวนะครับผม
ครับ
หรือมักแม่ท้องนะครับ ทักทายมาได้นะครับ แม่ท้องพอเอาครับพี่น้อง เพิ่นประกันท้องให้นะครับ 150 เกือบ 155 บวกนะครับผม ก็ถือว่าโครงสร้างดีครับพี่น้อง แม่นี่ติดท้องกับพ่อพันธุ์ของ JK นะครับผม
พ่อพันธุ์เดอะฮัก
นะครับ หรือมักแม่สาวก็ทักทายเพิ่นมาได้ครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้สนใจได้อครับพี่น้องนะครับ ก็มาเยี่ยมมาชมคอกของคุณพี่ทินกรได้
ครับผม
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้อง กดเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มติดตามเรื่อยๆ นะครับผม คอกใดที่ นะครับ พี่น้องชมแล้วอยู่ในงบประมาณหรือว่ามักอยากจะได้ไปเลี้ยงก็ทักทายเจ้าของฟาร์มเพิ่นได้ เฮาก็เป็นสื่อกลางมานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับผม ที่เหลือก็เป็นพี่น้องแล้วก็เจ้าของฟาร์มพูดคุยกันเอานะครับ หาอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมทางพุทไธสงอีกครับพี่น้อง ฝาก FC ทางพุทไธสงทางบุรีรัมย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง จากลาไปส่ำนี้แหละ ขอบคุณหลายครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ